วันนี้เราจะไปไหนนะ
เราจะไปปากเซกัน
ไปปากเซกันครับ นั่งรถตู้โดยสารจากช่องเมฆเนาะ
ใช่ค่ะ
ผู้ละสองร้อยบาท ถ้าติดตามว่าเราสิไปเที่ยวกันหมองใดครับพี่น้อง คนคนกันหลายอยู่ สวัสดีครับ เรามาฮอดปากเซ่แล้วพี่น้องฮอดปากเซ่ตอนนี้บ่ทันฮู้ว่าเราสิไปพักหมองใดเดี๋ยวกำลังเดินหาหมองพักก็จังสิพากันไปเลาะไปเที่ยวครับรถหลายหลายหรือว่าเจริญเนาะเจริญแห้งเบื้องด้านหน้าครับ เราจะไปหาโรงแรมก่อนไหมเราซิมเราก็ยังไม่ได้แลกเลยเนี่ย
เราไม่เราไปไลไลแลกเงินแล้วก็ไปร้านทองจะมีซิมขาย
เหรอเขาว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไหนร้านทองตรงไหนอ่ะประสบการณ์มานอนฝั่งลาวครั้งแรกครับปกติแค่ไปกลับเนาะเมื่อนี้มามาแปลว่านี่ไงโรงแรมปะใช่คืนเท่าไหร่อะหรือว่าเราเดินดูก่อนเนี่ยเรือนพระอุไรวันเดี๋ยวเดินดูก่อนครับ นี่ตรงนี้ก็โรงแรม มีหลายที่ให้เราพัก เราต้องเดินดูก่อนครับเพราะว่า เฮาบ่ทันฮู้สิไปหม้องใด อันดับแรกต้องหาโรงแรมให้ได้ก่อน แล้วก็สิไปหา หานั้น เช่ามอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์เลาะครับพี่น้อง ไหนร้านทองอันนี้ป่ะ ไปหาร้านทองก่อน บอครับ ไปทางไหนดีเรา
ทางนู้นปะ
หืม
ระวังรถนะ
อันนี้คือโรงแรมไง เราต้องไปแลกตังค์กันปะ
เออเราเดินไปนู้นป้าน้ำเกอะนั่นเห็นตอนที่ผ่านมามันเห็นร้านทองอยู่
เหรอ
ถ้ามันเด็กดีที่ร้านทองก่อนแล้วก็เดินไป
เออไปแลกเงินก่อนซะ
อะไรล่ะ ถ่ายคลิปด้วย
สองพันสามพันเนาะ
นี่ไง ไม่ใช่
อันนี้มันสินเชื่อเนี่ย
ไปส่งของ
แล้วก็ไปหาข้าวหาน้ำกิน ประสบการณ์ครั้งแรกครับบ่าวโจมาลาวแล้วมานอน พาพี่น้อง เอฟ ซี มา ดูที่พักต่างๆว่าเป็นไงบ้าง
เฮาก็เฮาก็ส่ง
เออ
ตอนไหนมันขึ้นหมด
เช่ามอเตอร์ไซค์ครับสองร้อยเท่าไหร่นะ สองร้อยเจ็ดสิบเราจะเอาพีเซหรืออะไร มันมีสองรุ่น
เดี๋ยวเราไปซื้อซิมก่อนได้ปะ
เอาคลิก กับพีเซ หรือสกูปปี้สกูปปี้เท่าไหร่ล่ะ อ๋อ พีเซสามร้อยเจ็ดสิบบาท หรือว่าจะไปหาโรงแรมก่อนก่อนย่าง
หาโรงแรมก่อน อย่างไรเขาต้องมีโรงแรมนอนก่อน
อืม
แล้วเขาไปต้องไปตามโรงแรมเขาก็ได้อืม
อ๋อ โรงแรมกับโรงแรมนี่แล้วไกลๆนี่
โอเคปะ
โลกกระไรหลายพี่น้อง เขายังหาโรงแรมมาท่านพออยู่ เหลือเอาคลิกเหลือเวฟก็ได้เศร้าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้รถไปก่อน ไป เราจะหาเช่ามอเตอร์ไซค์อันดับแรกไปหาโรงแรมให้พักก่อน นี่โรงแรมดาวเรืองป่ะ
ฮะ
โรงแรมดาวเรือง ถามดูสิราคาเท่าไหร่
ค่ะ อันนี้มีของพักเพื่อนจะได้ค่ะ
สองแสนห้าเงินกีบ
สองแสนห้าก็เท่าไหร่ปะเนี่ย
สามร้อยเจ็ดสิบ
อ่ะ มานอนไปเบิ้งห้องก็เป็นจะได
เราก็ต้องออกไปเลยค่ะ
เราไปดูห้องกัน
แต่มองนี้มีหมองแรงเงินบ่คะ
มองแรกอยู่ไกล
อืมมีแอร์พร้อมมั้ย
มีแอร์
ใช่ เปิดไฟไหมครับ อืม
เอ้ยได้อยู่บ่ได้อยู่เนาะ
โอเค
ไอ้พี่ เขาไปเช่ารถนี่เขาต้องทิมพาสปอร์ตให้เขาบ่
เอ่อแม่นแม่นตามเห็น
ไปแลกตังค์ก่อนครับ ฝนแรกกัน <laughs> แลกตังค์ครับ อืม
อันนี้คือร้านหนึ่งเหรอพี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เท่าไหร่
ใบละแสน
สามแสนห้า
สามแสนอันนี้อันนี้ใบแสนใช่ไหมคะอันนี้ห้าหมื่นโอเคขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบใจ
อันนี้ใบอันนี้เขาเรียกใบ
ใบแสนเบิด
ใบแสน อันนี้ก็ใบแสน อันนี้ใบหมื่น
แสนหนึ่งเจ้าบาทเลยไป
แสนหนึ่งเท่าไหร่ ตอนนี้
ประมาณร้อยสี่สิบบาทนิด
อ๋อ ไปที่ไป
ร้อยสี่สิบแปดบาท
อืมแสนร้อยสี่สิบแปดบาท โรงแรมสองแสนห้า
ประมาณเท่าไหร่
สองแสนห้าคูณสองก็ประมาณสามสองประมาณสามร้อยบาทโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะเดินผ่านตั้งหลายรอบนึกว่าร้านร้านของทอง
มาได้ตังค์ก่อน ได้ตังค์ที่นอนโรงแรม เสียงรถดังไว้ธรรมดาเพราะอดทนหน่อย
อันนี้ไฟไฟคืออันนี้เรื่องไหนบ้างคะ
แม่น เขาใส่ไฟฟ้ากับเปิดไปก่อนก็ได้
สามแสน สามแสนอืม แสนหนึ่งประมาณร้อยเท่าไหร่ก่อน แสนหนึ่งประมาณร้อย
ร้อยหนึ่งประมาณเจ็ดสิบ หกสิบปลายพัน แสนหนึ่งประมาณร้อยปลาย
ร้อยสี่สิบเนาะ
อันไหนล่ะคะ
สามร้อย ประมาณสามร้อยกว่าบาทค่าโรงแรม ไม่ได้ไม่ได้แพงมาก เสียค่าโรงแรมสามแสน เอาเตียงคู่ อันนี้เตียงเดี่ยวเหรอ
แม่น
อยากได้เตียงคู่ไอ้เตียงคู่อ่ะ
เป็นกูเข้าไปทางใน
ว่านอนคืนคนนั้นคนนี้ดิ้นยังบ่ได้ <laughs> เออ เอาเตียงคู่เนาะ ไม่เอาเตียงเดี่ยวนะนอนใครนอนมัน เรามาสองคนนอนใครนอนมัน
สามแสนเท่าไหร่อ่ะ
สามแสนถ้วน
สามแสนทวนกับสามร้อยกว่าบาท
ไม่ใช่
ก็สามร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ไหม ประมาณนี้แหละ ไม่แพงหรอก เออ นี่แหละ เราจะนอนก็ตรงนี้ ห้องน้ำห้องท่านะ ก็โอเคอะ ครบไหมสามแสน
เลย
โอเค
ใจเด้อ
ค่าโรงแรมโอ้แพงขนาดสามแสน
สามแสนไทย
แสนสาม อ่าเช่ามอเตอร์ไซค์ ราคาเดียวกันหมดปะ มีเว็บ เอาไปยางดีๆเนื้อยานยางหัวนะบัดนี้ คิดเท่าไหร่
ที่วันละสามร้อยค่ะ
เอาที่บ่น่ะมันสิ เดี๋ยวสิว่าเว็บ มันมีอันนี้สามร้อย อันนี้สองร้อย เว็บร้อย อันนี้คลิกสามร้อยบาท ว่าไงก่อน ฮะ ใช่ปะ
สะพานที่มันเลยโรงแรมเราไปมันจะมีสะพานหนึ่งเข้ามา
ไม่ใช่สะพานนี้เหรอ
ไม่ใช่สะพานนี้ เนี่ย โอ้โห แล้วมันสะพานที่มันโผล่
อ๋อ
สะพานอยู่ตรงนี้
น้ำหมายถึงสะพานโน่นเหรอ
เออ ตรงนู้นไปแล้วก็จะเป็น เป็นหมู่บ้านกันดาร ที่ไป จะไปไม่ใช่ ไปวัด
นี่สะพานไทยสะพานญี่ปุ่นบ่แม่นบ่
มันไม่ไทยญี่ปุ่น
สะพานญี่ปุ่นนั่น
เนี่ย
เออ สะพานข้ามโค้งนี่จะไปสองเมตรเดี๋ยวนี่ ไปส่องเมฆต้องมานั่งรถมองนี่บ่ โอ้ บ่ท่านดีเมื่อได้สวยปะล่ะ เดี๋ยวจังมา จุดชมวิวครับพี่น้องปากเซ่ ตอนนี้บ่าวโจอยู่ วัดภูสะเหลาบ่วัดภูสะเหลา เขาจำบ่ผิดอ่านบ่ภาษาบ่ออก ด้านหน้าเขาเป็นเมืองปากเซ่พี่น้องแล้วก็เป็นสะพาน ข้ามปากเซ่น่าจะเป็นสะพานของญี่ปุ่น สร้างสมัยสงครามโลก ทางพูนครับไปทาง สารวัน เซกอง ด้านนี้ก็เป็นภูเขาสวยสดงดงามขนาด ขับโลรถเลาะผู้มาเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องไปทางพูน ที่ไปทางเมืองป่าซอง ป่าซองแดนหนาวทางพุ่นละพี่น้องป่าซองแดนหนาว คือมันมันจะเป็นที่ราบสูงเป็นที่ราบเนิ่นๆขึ้นไปเลยคล้ายๆที่ราบสูงโคราช แต่มันสิสูงกว่า บรรยากาศเย็นหนาวเย็นตลอดทั้งปีเลยด้านหน้าเขาก็เป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำโขง ก็จะเห็น บ้านเมืองแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเจริญบ่ค่อนข้างนะครับเจริญนะครับ ปาเซ่นี่ก็ถือว่า เป็นจุดศูนย์กลางเศรษฐกิจของลาวใต้ ด้านหน้าเฮาครับเป็น ตรงนี้ครับเป็นปากแม่น้ำเซโดน แม่น้ำเซโดน ก็เป็นอีกแม่น้ำ หนึ่งครับที่เป็น แม่น้ำหล่อเลี้ยง ของพี่น้องปากเซ ไหลมาทางพูนทางแขวง แขวงเอียงก็แขวงสาละวันไปทางพูนแล้วครับมาเรื่อยๆแม่น้ำมันก็จะไหลไป พูดถึงลาวใต้มันก็มีความอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องป่าไม้อุดมสมบูรณ์ บ่าวโจมาธรรมชาติมาเที่ยวลาวใต้ต้องมาธรรมชาติ มาซึมซับบรรยากาศธรรมชาติ น้ำโขงกะ โอ้กว้างใหญ่ขนาดเลย เรือหาปลาก็มี ด้านหน้าเฮาด้านหลังเฮานี่เป็นตึกอิหยังหมู่ตึกหลังๆคือบ่เห็นเฮ็ดอิหยังเนาะ สุดยอดแห่งบรรยากาศเลยพี่น้อง เห็นสายหมอกบ่าวโจตื่นมายามเช้าตอนนี้ เจ็ดโมงกว่าๆเกือบแปดโมง ได้บรรยากาศที่สุดเลย เอาโดดโดดโดดโซ่เนี่ย จัดเลยจัดเลย โอ้ คือเก่งแท้ สบายดี จัดเลย ขอตังค์หน่อยครับคุณวาสัน
แต่ภาษาเด็กเราไม่รู้อะไร
เออถ้าอยู่ไกลก็สิให้อยู่เนาะ แม่น้ำเซโดนนี่นี่พากันเล่นน้ำ
แล้วโดนพี่ดุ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 
โดนหายบ่ ผิดกฎอยู่เนาะบ่ผิดดอกเนาะ
ไม่แน่นะ เอาเป็นเอาเป็นรูปไปนั่นก็ได้เป็นรูปเอาก็ได้ แคปก็ได้แต่มันน่าจะไม่เป็นไรมั้งเนี่ยเนาะเด็กมันเล่นน้ำเฉย
บ่ผิดดอกบ่ได้ถอดเบิด
ไปใส่เสียงเพลงมันก็
น้ำลึกอยู่บ่นั่น น้ำเซโดนนี่น้ำมันใหญ่กว่าหลายเนาะ
นู่นฝั่งนู้นเป็นเรือเห็นไหมเราได้ถ่ายตั้งเยอะดู
กลางแม่น้ำเซโดนครับ พ่อใหญ่กำลังใส่หม่อง พวกนี้ก็แม่นที่นี่ เรือทั้งนั้นเลย เรือเขาเจ้าพากันหาปลา
นี่หลังเข้ามาพักกันยางเป็นลงบันได
โอ้ วิถีชีวิตริมแม่น้ำเซโดนพี่น้อง วันนี้ก็เรือหาปลา วิธีการพึ่งพาธรรมชาติของพี่น้องชาวลาวครับ ยามแลงเขาเจ้าก็จะเอามาหาปลาทั้งพูนกับอีกลำหนึ่งเรือ
อันนี้ค่ะ
อันนั้นซูมไม่ถึง จะได้บรรยากาศสุดๆเลยอ่ะ
อืมสวยเนาะ
อืมแต่มันสะท้อนแสงไปหน่อยนึงอ่ะเพราะว่าทางนู้นไปไม่ได้ไง
ไม่นะมันนี่มาพอดีปรับไอ้นั่นใหม่ปรับกล้องพอดี ปรับกล้องพอดีมันก็อยู่
นี่เขาเจ้ากำลังพายเรือไป
ดูดิ แค่บรรยากาศสวยๆไปเลยดูดิเนาะ
เนาะ บรรยากาศสวยมากเลยอ่ะ
อืม
ดูดิ ตรงนี้เด็กน้อยก็เล่นน้ำกัน
เป็นเขาเรียกว่าแม่น้ำสายสำคัญ
เออ แม่น้ำสายหลักหล่อเลี้ยงพี่น้องฝั่งลาว แม่น้ำเซ แม่น้ำเซหรือแม่น้ำเซโดนนั่นเอง
เซโดเหรอนี่แหละประมาณนี้
มีรถ ซาเล้งก็มา ตอนนี้บ่าวโจอยู่ปั๊มน้ำมันครับปั๊มน้ำมันปตท อยู่แถวปากเซ่ครับทางไปปากซองพี่น้อง เมืองบรรยากาศ มีรถโดยสาร มีจิฟฟี่มีหยังเบิดห้องน้ำห้องท่าของกินแนวอยู่แนวกินครับ พุ่น คาเฟ่อเมซอนก็มี แต่บ่เคยเข้าไปชิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใด รถโดยสารน่าจะไปปากซองครับ เขียนป้ายอยู่ปากซอง บรรยากาศปากซองนี่ถือว่า อากาศดีครับเย็นสบายๆพี่น้อง นี่แหละเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องฝั่งลาวครับ รถโดยสารก็มีสาละวันปากเซ่ เดี๋ยวเธอหน้าเอารถใหญ่มาดีกว่าพี่น้อง เอารถยนต์มาดีกว่า ร้านลูกชิ้นก็มี ผลไม้หลากใหม่ของกินก็มีหลาย <laughs> ให้ยากุซ่าข้ามก่อน <laughs> ข้ามทางเพิ่นสิข้ามมาทางใดไปกับฝุ่นไปนอนอยู่ฝุ่นใต้ห่มไม้ไปนั่นไปเนาะไอ้ใต้อันห่มพุ่นน่ะ มาได้มันสิย่างมามันก็ย่างมาบัดนี้ ร้านตัดผมซ้าย ตัดผม มาแล้วพี่น้อง มันพากันมาแล้ว
เขาได้กัดไหมอ่ะ
เออเขาใส่ห่วงเรียบร้อยเนาะ
กัดไหมเนี่ย
ไม่สิกัดอีหยังเลย ข้ามมันถนนเฉยเลย บ่สนเลยเว้ย
เขาตีหัวมันแล้วก็เอาแกขึ้นรถมอไซค์ไปปาดกินอยู่โรงแรมป่ะ
<laughs> เบิ่งดิล่ะ มันก็ย่างไปนะหากินน้ำบาดน้ำหยังนะดูดิ เป็นวิถีธรรมชาติของเขาเนาะ ดูดิ
วัด
นี่ก็เป็นบ้านคน อันนี้บ้านหยังเหรอ บ้านพินทอง อืม บ้านพินทอง บ้านพินทอง อันนี้บ้านหยังเนาะนี่ อันนี้ทางสุดบ่ ทางตันบ่ เอาไปซอยเข้าไปในพุ่นเลย โอ้ พากันเฮ็ดหยังล่ะ
เล่นเกม
เล่นเกม เล่นเกม ออกขับมอเตอร์ไซค์ไปทางนี้ฮอดพุ่นได้เนาะ
ได้
บ้านพินทอง
แม่
เมืองหยัง เมืองบาเจียงแขวงจำปาสัก โอ้มันไปทางนี้มันเป็นซอยเนาะ
โอ้อย่างไร
เป็นซอยพี่ ไปนี่ไกลบ่ฮอดเอาหุ่น
หอดเลยอะ
ฮอดเลย
ออกไปเลย
ออกไปเลยบายดีไอ้
ไปดี
มาเที่ยวมาเที่ยว ไปแวะมาเที่ยวหมู่บ้านแน่ พากันเล่นเกมช่วงนี้ปิดเทอมบ่ ปิดเทอม
บ่ได้เฮียน
พูดตัวหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะออกไปทางนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไป โอเค บาเจียงเมืองบาเจียง บ้านพินทองครับ ขึ้นไปทางนี้ได้อยู่
อ้อมอยู่
อ๋อได้อยู่บ่ทางนี้ ได้อยู่ โอ้อันนี้ต้นทุเรียนบ่นี่ ต้นทุเรียนบ่มีลูก อ๋อทางใดพี่น้องมันไปซอยหน่อยๆซอยหน่อยๆ ไปทางไหนเนาะ อ๋ออ๋อนี่ได้อยู่
ต่อ
อ๋อนี่ได้อยู่ นี่ไง
ไม่ได้
อ๋อทางไหนอ่ะ
นี่เหรอ
อ๋อนี่ซอยไปจังสี่บ่ ซอยมันมาจังสี่ ซอยหน่อยๆ นี่ออกมาทางนี้ได้
มันจะไปตามกล้องก่อน
<laughs> เล่นน้ำบ่ เออ แวะซื้อน้ำโคกครับ อันนี้เมืองอย่างบุนี่พี่น้อง เมืองบาจามกับเมืองว่าหยัง ถ้าพูดด้วยปากเซ่ทางนี้ไปสาละวัน ส่วนไปทางนี้ไปปากซอง เดี๋ยวเราสิกลับไปทางปากเซ่ครับ